สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำน้ำยาสระผมจากลูกมะกรูด น้ำยาชนิดมีฟองค่ะ ขจัดรังแคผมนิ่มสลวยยับยั้งผมงอกก่อนวัยค่ะ มีลูกมะกรูดและน้ำยาสระผมออร์แกนิกของเด็ก ยดไส้เพื่อให้มีฟองค่ะ ขวดพลาสติกและที่กรองน้ำ มาเก็บลูกมะกรูดข้างบ้านกันค่ะ ล้างลูกมะกรูดให้สะอาดแล้วเอามาหั่นค่ะ ก่อนต้มใส่น้ำให้พอท่วมลูกมะกรูดค่ะ เปิดแก๊สแล้วปิดฝาหม้อไว้สักนิดเพื่อไม่ให้น้ำมันผิวมะกรูดระเหยออกค่ะ เปิดไฟกลางต้มไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ เตรียมกะละมังและกระชอนกรองน้ำมะกรูดค่ะ กรองเอาแต่น้ำค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำยาสระผมออร์แกนิกของเด็ก ยดใส่ประมาณสี่ห้ายดเพื่อให้เกิดฟองค่ะ เดี๋ยวคนให้เข้ากันค่ะ
แชมพูมะกรูดทำง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ